มัน
บัฟพี
คือกระต่ายนะ ตัวนี้คือกระต่าย
ใส่
นี่ไงกระต่าย
เอามาใส่ในนี้เลยตกแกะ
อ่ะแกะให้หมดเลย
เกตการ์ดทีวี
มันคือเม็ดแมงลักพี่การ์ดพี่การ์ดอยากได้น้ำสีอะไรสีแดงหรือว่าสีเขียว
สีเขียว
พี่การ์ดเอาสีเขียว น้องเกดเอาสีแดงนะ
โอเค
อันนี้คือน้ำเขียวของพี่กัสพี่กัสกำลังจะเติมน้ำเขียวลงไปแล้วค่ะ
ต้องได้เค้กหน่อย
รอน้องด้วยรอน้องด้วย
เอาซอออก ไปเหรอ
เทเลย ว้ายค่อยๆเทค่อยๆเท ค่อยๆเทสิออเกสระวังเสื้อระวังเสื้อเสื้อจะเปื้อนเอา
ท่อเต็มแล้ว
เดี๋ยวดูนะว่ามันจะเป็นยังไงออกัสดูนะ
แค่นี้แหละเต็มไม่อยาก
ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงดูนะ
คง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 
คนคนคน
มันก็ต้องเข้ากันกับสีเขียว ให้ดูนี่
อาเกต
ว่ากินหอม
ออกัสเทลงพิมพ์แล้
ต้อง
ว
เอาเดียกบ
ไหนดูพี่กัสสิไหนดูของพี่กัสสิ
จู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  กดเลย
มันเป็นกบเหรอ
เทออกมาก็เป็นกดเลย
วาย
เทออกมาก็เป็นกด มันหยดว่า
ว้าวพี่กัส
เอา ตัวที่
มันคือเมล็ดแมงลักแช่แข็งค่ะดูสีสีสันสดใสเล
พี่กาจะเลือกตัวไหนที่เป็นหนองเอหนองหนองหนองหนูแยกค่ะก็เป็นอันนี้
ย
ที่มันแกะออกมาได้ใช่ไหม
เห็นไหมพี่กัสแกะออกมาจากพิมพ์ได้ไหม
นี่
ว้ายไหนดูซิไหนดูซิอุ้ยน่ารัก
เอา หมูเด้ง
พี่กัสบอกว่ามันเป็นหมูเด้งอะแกะอีกแกะอีก
มันคือบัฟพิ แกะได้อะ
มันคือ
บัฟพิ
กระต่ายนะตัวนี้คือกระต่ายนี่ไงกระต่าย
ใส่ เอามาใส่ในนี้เลยตกแกะ
อะแกะให้หมดเลย
อันนี้เดี๋ยวสนุก ขอมาแกะก่อน
เดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันหัก
นี่ ใช่นะหมี
ตัวอะไรอ่ะ
หมี
พี่หมีเหรอ
อันนี้ snowman
Snowman เออน่ารักดีเนาะ
อะไร
เฮ้
สโนโม
น่ารักมาก
มันคือสโนโม เอามาใส่ในนี้ไม่ใช่
เอามาใส่ในนี้แล้วอันนี้ออกได้ไหมคะออกไม่ได้ใช่ไหม
ใส่
เทรวมกันเลย
อันนี้ฉันก็เอามันเท แต่ดอม
เฮ้ย ว้าวโอ้โห
วางกัน
โอ้โห
ว้าวใคร เฮ้ยยิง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  มึงยิง ว้า แม่แกะพวกนี้ให้หน่อย
วาย
ไอ้ติงหนอแม่แกะให้หน่อย